หอมยังจุ๊บแม่ยัง จุ๊บแม่ก่อนเดี๋ยวก็รักแม่เท่าไหน รักแม่เท่าไหนครับ
แม่ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งเหรอ เท่าฟ้าไหมรักแม่เท่าฟ้าไหม รักแม่เท่าฟ้าไหม หอมไหม นี่นี่ไหนร้อง Happy Birthday แม่ครับก่อน Happy Birthday to you ไหน Happy Birthday เดี๋ยว
ไม่เกิดมา
ฮะวันเกิดแม่ไม่ใช่วันเกิดฟ้า
ไม่
Happy Birthday จุ๊บด้วยจุ๊บด้วยจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บจุ๊บปากก่อนจุ๊บปาก
ไม่เกิดมาก็ได้
มันเกิดฟ้าก็ได้ ก็มันวันเกิดแม่ไม่ใช่วันเกิดฟ้า
แม่
ครับ
ไม่อยากไม่
ฮะ
ไม่อยากไม่
หนูอยากเลยนะ
ไม่อยากไม่
ฮะ
ไม่อยากไม่เอา
หืม
มันเกิดฟ้าหนูนี่
วันเกิดแม่
ไม่
ทำไมลูกแอคจัง แอคไหม
เอ๊ะ
แอคทำไมถึงแอคอะ
เอ๊ะ
ทำไมลูกแอคมากขนาดนี้
อะไร
ลูกดื้อเหมือนใคร ลูกดื้อเหมือนใคร
เรียก
ดื้อเหมือนใคร
เรียกเป็นปลา
<laughs> ดื้อเหมือนป๊าบิ๊กนะป๊าบิ๊กดื้อเหมือนกันเหรอ แล้วเอ็มกับป๊าใครหล่อกว่ากันครับ ฮะป๊าบิ๊กหล่อไหม
เอ้ย
โอ้โห
เจ็บคิ้ว
เออเจ็บคิ้วก็นั่งเฉยๆสิ ขอร้องล่ะ ไปอยู่อเมริกากับป้าเปิ้ลเปล่า ไปไหม